สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาผูกเบ็ดตกปลาสลิดครับเดี๋ยวมาผูกให้ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ครับนี่ครับมาดูอุปกรณ์ครับ นี่ครับ ทุ่นตกกุ้ง เบอร์ L นะครับ สาย N ครับ หกปอนด์ ผมใช้หกปอนด์ถึงสิบปอนด์ไม่เกินนี้ครับแต่ที่ใช้อยู่หกปอนด์ นี่ครับตัวเบ็ด ยี่ห้อนี้เลยครับ เบอร์หนึ่ง ยี่ห้อไดมอนด์ครับผมสั่งมาจาก Lazada นะ แล้วก็ stopper ลูกหมุนครับลูกหมุนเบอร์เล็ก เล็กสุดเลยนะเล็กๆเลย ผมจะผูกให้ดูสองแบบครับ แบบไม่ใส่ลูกหมุน กับใส่ลูกหมุนครับ ครับมาดูครับ ว่าผูกยังไงอันนี้ผมใช้เบ็ดเบอร์ใหญ่ผูกให้ดูก่อนนะ ธรรมดาต้องเป็นเบ็ดเบอร์หนึ่ง ถ้าผมใช้เบ็ดเบอร์หนึ่งนะเดี๋ยวไม่เห็น ดูนะครับ นี่ครับ เด้ง หนึ่งรอบครับ สองรอบครับ สามรอบ จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ใครถนัดผูกแบบไหนผูกแบบนั้นครับ แล้วก็ลูดขึ้นมาครับให้ถึงห่วง เนี่ยแน่นแล้วนะ ข้อสำคัญครับ เราเอาสาย ร้อยจากข้างหลังนะครับ เห็นรูไหม ร้อยจากข้างหลังมาข้างหน้า ปึ๊บ นี่ เส้นนี้เราตัดออกแล้วก็เอาไฟจี้ครับ นี่ตัดออก เอาไฟจี้ล็อกไว้มันจะไม่รูดครับ นี่ ก็อยู่ แบบนี้ นะ มันจะวัดติดง่ายครับถ้าเราร้อยจากข้างหน้าไปข้างหลังมันจะวัดไม่ค่อยติด แบบนี้เลยนะ อันนี้คือสายเส้นเดียวเลยนะครับ ทางโคนนี่ก็เอาไปผูกกับ ที่คันเบ็ดได้เลย แล้วก็แล้วก็ใส่ทุ่น เนี่ยทุ่นแบบนี้มันดีหน่อยครับมันมีตัวล็อกของมันในตัว อันนี้แบบ เราฝึกตกใหม่ๆครับใช้แบบนี้ดี ไม่ต้องใส่ตะกัวไม่ต้องใส่ลูกหมุนครับ มันจะดูอาการทุ่นง่าย ดูนะครับ นี่ ร้อยเข้าไป ปึ๊บ นี่เข้าไปแล้ว ก็จะอยู่อย่างนี้ครับ ดูนะ นี่ดึงมา คมเลย นี่ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมผูกเบ็ดตัวใหญ่ให้ดูนะ ถ้าเบ็ดเบอร์หนึ่งตรงเนี้ยผมใช้อยู่เป็นเบอร์หนึ่ง ยี่ห้อนี้แหละที่ผมให้ดูครับ ก็จะเป็นได้แบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็รูดได้ครับ ไหม รูดขึ้นรูดรูดลง ผมใช้ระยะตก ประมาณนี้ครับ จากนี่ถึงนี่ประมาณ ไม่เกินสิบเซน แล้วก็ไล่ระยะได้ครับเนี่ยเห็นไหมห้าเซนสิบเซน นี่ นี่ครับ ก็จะอยู่งี้ เวลาเราหย่อนลงไปก็จะอยู่งี้ เดี๋ยวไปดูอีกแบบครับที่ผมใช้อยู่ ครับเดี๋ยวผมจะผูกให้ดูอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้อยู่ ทุ่นทำเองกับใส่ลูกหมุนครับ ข้อดีคือเวลาลมพัดมันจะไม่ปลิว แต่ถ้าใหม่ๆเราใช้แบบแรกนะครับ มันจะเห็นอาการทุ่นง่ายกว่าผูกเหมือนเดิมครับ สามรอบ อันนี้เบ็ดเบอร์เล็กนะเบอร์หนึ่งเลยนะ เห็นไหมครับ นี่ ปั๊บสามรอบ แล้วก็รูดขึ้นมาข้างบนเหมือนเดิมครับ ซุบเห็นไหม อันนี้ก็ปล่อยไว้งี้เดี๋ยวเขาจะตัดออกครับทำแบบเดิมอ่ะ แต่ผมที่ใช้อยู่ มันเป็นสองท่อนนะ อันนี้คือท่อนแรกท่อนล่างนะท่อนตัวเบ็ด นี่ เห็นไหม อันนี้ตัดออกไฟจี้เหมือนเดิมครับ ปั๊บ แค่นี้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม ไม่หลุดครับแบบนี้วัดไงก็ไม่หลุด เห็นไหมเบ็ดมันจะอยู่ทรงเนี่ยครับเวลาเราวัดมันจะติดง่าย แล้วก็ เนี่ยครับ ประมาณสิบห้าเซนหรือสิบเซนก็ได้ครับตัด นี่ ผมใช้ประมาณนี้ แล้วก็ผูกกับลูกหมุนครับ อันนี้ท่อนล่างนะ ลูกหมุนเนี่ยเล็กมาก เบอร์สิบสี่มั้งผมซื้อมาครับเล็กสุดอะ ทุกอย่างต้องเล็กๆนะครับ ปลามันเป็นปลาที่กินระแวง กินเบากินระแวง ดูครับ อันนี้เข้าง่ายครับเข้ากับลูกหมุน นะ เอาสายสอดเข้าไป แล้วก็หมุนไงครับ นี่ แล้วแต่เลยครับใครชอบกี่รอบ ยิ่งหลายรอบยิ่งแน่นครับ เห็นไหม แล้วตรงเอ็นมันจะมีรูอยู่นี่ครับ สอดเข้าไปครับ ปั๊บ ไม่เข้า นี่ สอดไปตรงตรงข้างบนนี่ครับมันจะมีรูอยู่ แล้วก็ดึงมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูนะ ดึงปื๊ด นี่เห็นไหมล็อกเลย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ข้างบนก็ ตัดออก เก็บให้สวยงาม นี่ จะได้แบบนี้ เรามาทำชุดบนครับ ครับอันนี้สายอีกเส้นหนึ่งเท่ากันหกบอล สายที่เราไปผูกกับตัวคันเบ็ดนะครับ อันนี้ ชุดล่างอันนี้ชุดบน นี่ครับ stopper ใส่ stopper เข้าไปครับ ดึงปึ๊ด มันก็จะเข้าไปอยู่อย่างนี้ ใส่ทุ่นครับ ทุ่นทำเองนะครับอันเนี้ย จากสายเคเบิลทีวีผมมีคลิปอยู่นะลองไปไล่ดูได้ นี่ แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งล็อกไว้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมล็อกสองตัว ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ด้านนี้เราก็ไปผูกกับคันเบ็ด นี่ด้านนี้เดี๋ยวเราก็ผูกกับชุดแรก ดูนะครับเดี๋ยวผูกชุดแรกให้ดู นี่ ผมใช้แบบนี้นะที่ใส่ลูกหมุนนะ เหมือนเดิมครับสอดเข้าไปในห่วงลูกหมุน นี่ เป็นงี้ แล้วก็หมุนเหมือนเดิมครับ นี่ เห็นไหม แล้วก็สอดเข้าเหมือนเดิมครับ สอดเข้าในรูเอ็นนะ ตรงลูกหมุนมันจะมีรูเอ็นอยู่ มันเล็กกับเสียบยากหน่อยนะ ต้องค่อยๆทำครับใจเย็น เสียบนี่เข้าแล้ว ดูนะ รูดครับดึงปึ๊ดนี่มันก็จะล็อกแบบนี้ เศษมันก็ตัดออก นี่ครับที่ผมใช้อยู่นะ อันนี้มัน อาการทุ่นมันก็ดูดูง่ายอยู่นะผมก็ใช้อย่างเงี้ยแต่ มือใหม่ผมแนะนำแบบนู้น อันนี้มันถ่วงหน่อย ข้อดีมันคือเวลาลมพัดนะครับมันจะไม่ค่อยปลิว นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยจากนี่มาถึงนี่ก็ ประมาณ สิบเซนนะครับไม่เกินนี้ ถ้าเวลาเรานั่นเราก็ มันกินลึกใช่ไหมไล่ระดับแล้วก็ ขยับขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะล็อกทุ่นได้ ล็อกไว้ถ้าเราไม่ใส่ตัวล่างเนี่ย ทุ่นก็จะเลื่อนลงมาเอง เนี่ย ก็ ไล่ระดับอย่างนี้ครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะต่างกัน อันนี้มันจะมีลูกหมุนนะครับ อันนี้ไม่มี นี่ มือใหม่เงี้ยดูง่าย ชำนาญแล้วก็มาลองใช้อย่างนี้ดูครับ แล้วแต่ชอบครับ เห็นไหม ครับวิธีผูกเบ็ดก็ผูกให้ดูแล้วนะครับ แล้วแต่คนชอบคนถนัดนะครับ นี่ สองแบบครับ มือใหม่ผมแนะนำนะใครอยากลองตกเนี่ยแบบนี้ ไม่มีลูกหมุน แล้วก็เป็นทุ่นตกกุ้งนะครับ โคนฝั่งนี้ เอาไปผูกกับคันเบ็ดเลย แต่ผมใช้แบบนี้อยู่ อันนี้แบบมีลูกหมุนทุ่นทำเองครับ อันนี้ก็ มันจะดูอาการยากหน่อยแต่ผมตกนานแล้วผมดูเป็น ดูแบบชำนาญแบบเนี้ย ใหม่ๆผมก็ใช้แบบนี้ นี่ อันนี้เวลาลมพัดมันก็จะไปนะนี่ไปปิ้ว อันนี้มันก็จะมี ลูกหมุนถ่วงหน่อยหนึ่ง แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ